เอ้ยยังไง อุ้ยวายสองแถวแบบนี้ ชัวร์ๆการันตีแตกเรียบร้อยครับ จังหวะนี้ มีวายสองแถวก็หวานดีครับ โอเคครับกลับสวัสดีคนดูทุกท่านอีกเช่นเคยนะฮะวันนี้กลับมากับวิธีแห่งกีเรนของเราอีกแล้วนะฮะ มา อ้าวทำไมจอดำล่ะ กีเรนอย่าทำแบบนี้ คนจะปังอย่าเพิ่งมาขัดโชคขัดลาภดิ มา โอเค รอบนี้ก็น่าเหมือนจะค้างๆรีกรอบไปรีกรอบ ได้ไหม ค้างไหม เหมือนจะค้างนะฮะ ขออนุญาต refresh อีกหนึ่งที เฮ้ย เหมือนเน็ตผมจะไม่ค่อยดีนะ เน็ตไม่อำนวยเลยเว้ยเฮ้ย โอเคมา พร้อม มา วันนี้กำทุนมา 400 บาทนะฮะ มาดูวันนี้ก่อน ขออภัย มาครับ 400 ของเราเบ็ด 4 ไปเลย มา ขอไปสัก 10 หมุนก่อนนะ ประเดิมนะฮะ หมุนดิพี่ พี่ไม่หมุนนะ พี่กีเรน พี่กีเรนเป็นอะไรอะพี่ เอาใหม่ กดใหม่ดิ โอเคได้ มา 10 หมุนไปลุย มาดูซิ 10 หมุน จะรอดไหม เอ้ยยังไง อุ้ยวายสองแถวแบบนี้ ชัวร์ๆการันตีแตกเรียบร้อยครับ จังหวะนี้ มีวายสองแถวก็หวานดีครับ จังหวะนี้ เอ้ย มาอยู่ มาอยู่ เปิดมาเบาๆครับ 120 ถือว่าได้ทุนไปต่อยอดนะ ไป แล้วก็ไปกันต่อยาวๆฮะ ยังไง โอเค สวย ไปดิ สวยครับ ไหลไป โอเค เบาๆไปครับ ดอกนี้ 84 นะ นิดหน่อยก็เอา นิดหน่อยเอาหมดครับ นิดหน่อยเอาหมด บอกเลยว่าเก็บหมดครับ มา สวยครับ สวยดีครับ จังหวะเนี้ย เราก็สวยอีกดีครับ จังหวะเนี้ย ยังไง ขออีกที เรามาด้วย เรามาด้วย จังหวะนี้ แล้วก็ลั่นไปที ลั่นไปอีกที ลั่นไปอีก เอ้ย เอาเรื่องว่ะ จัดไปอีก 90 นะ เอ้ย วันนี้แบบกินเล็กกินน้อยครับ กินเล็กกินน้อย ชิวๆไปครับ เน้นกินน้อยๆ กินนานๆครับ ไป ไหลอีกที โอเค 10 มิ 10 หมุนเลย 10 หมุนแรกที่เบ็ด 4 ได้เรื่องนะ งั้นไปเบ็ด 6 ต่อดีครับ คนมีทุนทำอะไรก็ได้ครับ จังหวะเนี้ย มา มีอีกไหมมีอีกไหมเพื่อน ขอหน่อยสิขอหน่อยสิ เออไป ไหลไปสวยๆเลยจังหวะเนี้ย อุ้ยดอกนี้ตัวแพงเอ้ย600มาดิ เอ้าหวานเจี๊ยบครับจังหวะนี้ตัวแพงมา670นะเอ้ยเอาเรื่องวะ ได้เรื่องเลยจังหวะนี้ได้เรื่องเลยเออ ไปครับไปกันต่อไปกันต่อ ยังไงยังไงเบท6มาที่1,200แล้วขอกดอีกนิดนึง ไปครับ ไม่มา เออดอกนี้ต้องมาละ สวยยังไงมีวาย สวยครับมีวายเออ ได้เรื่องเลยจังหวะนี้ได้เรื่องเลยแล้วมีเจแบบนี้เต็มจอไปทีโอ้โหแล้วจังหวะนี้วายเต็มจอครับลั่นไปที800ครับมาดิ หวานเจี๊ยบครับจังหวะนี้800มาเออ เอาเรื่องครับโอ้โห1,100นะ เออมันต้องแบบนี้ดีวะโอ้ยจังหวะนี้เผลอแป๊บแป๊บ2,000นะวันนี้มาอย่างลั่นเลยนะ วันนี้มาอย่างลั่นเลยนะครับ ไปครับไปครับ มีอีกไหมมีอีกไหม โอ้นิ่งจังอะ นิ่งจังอะ เอ้ยไม่เอาหน้าเอาหน่อยเร็ว ขอดีๆขอดีๆ ขอดีๆหน่อยครับ โอ้โหไม่มีเลยครับจังหวะนี้ อย่างจบครับ ทำไมเงียบขนาดนี้ เอ้ยเงียบนานเกิน มาหน่อยดิเพื่อน โอ้โหเออไหลไป สวยไหลไป ยาวๆครับไหลไปเร็ว มาอีกหน่อย เออสวยครับยังไงอีกไหม อุ้ยสวยครับดอกนี้เต็มจอไปที เอ้ยมาอยู่มาอยู่200ครับกินเล็กกินน้อยไปต่อครับจังหวะเนี้ย ไปต่อดี ไปต่อดีรออะไรครับจังหวะนี้ เอาสัก bet 10แล้วกันไป bet 10ไป เปลี่ยน bet บ้างนะไป bet 10บ้างนะฮะ มาดูซิ bet 10เราจะปังหรือเปล่านะ เอ้ยลั่นอยู่สวยครับลั่นอยู่ เอ้ยต้องแบบนี้สวยไปอีกเต็มจอไปทีแล้วยังไงอุ้ย scatter 3ตัวโอ้โหแต่เสียดายครับตัวที่4ไม่ตกนะฮะ โอ้โหถ้าตัวที่4ตกก็ได้เริ่มได้แบบว่าได้เล่นแล้วนะ เสียดายตัวที่4ไม่มานะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไปต่อ เอ้ยนิ่งเกินนิ่งเกิน เอ้ยยังไงเนี่ยยังไงเนี่ยดอกเนี้ย200เนี่ยนิ่มๆไปก่อนครับนิ่มๆไปก่อน เอาเร็วเร็วจังหวะนี้ขอลั่นๆทีนึง ขอลั่นๆสักทีเออมาอยู่โอเค สวยได้เรื่องครับได้เรื่อง ไปครับจังหวะนี้ 3,000 มาแล้วยังไงเอ่ย ผมว่าพอเท่านี้แล้วกันนะฮะ โอเคครับขอบคุณทุกคนที่รับชมนะไว้เจอคลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย